กุหลาบ มึงคือเฮ็ดจังซี่
หยังแม่ผู้
มึงเฮ็ดจังซี่กูเดือดร้อนเด้ มึงคิดได้แม้คนบ้านใกล้เคียงกัน คนเฮาสบ่อาศัยกันอยู่บ่ศาสตร์นี่ โอ้ อีห่านี่แหม่ เฮ็ดอีหยังก็บ่คิดเว้ย
เฮ็ดอีหยัง
มึงเปลี่ยนรหัส Wi-Fi คือบ่บอกกู กูอัพเลี้ยวบ่ได้นี่
โอ้ยกะซ้ำพอละแม่เนาะเน็ตมันซ่าเนาะ
เอารหัสมาแม่
บ่ บ่ให้
กูจะนั่งอยู่นี่ล่ะมึงบ่ให้รหัส Wi-Fi กู เดือดร้อนหมดบ้านเลย เอามาแม่
บ่
บ่ไปหน้ากับอ้ายบ่แจง
บ่ไป
โตเป็นหยังนี่แจง ข้าวปลาเขาบ่กิน เอาแต่นั่งซึมเศร้า
ไอ้ยินไอ้แจงพลอยกับไอ้ไผ่สิไปตลาด เอาอย่างบ่จ๊ะ
แจงโตอยากกินอีหยังแซ่บๆบ่สิได้ฝากพ่อยมันซื้อให้
บ่บ่อยากกิน
อีแจง เป็นหยังหรือเปล่าครับบ่สบายหรือเปล่าเอ้ย
นั่นที่ล่ะกูก็งงคือกันล่ะข้าวกับปลาเขาบ่กินมาหลายมื้อแล้ว เอาแต่นั่งซึมเศร้าคือจังหมาเหงาดิแม่
หรือว่า ไอ้ยินบ่เฮ็ดการบ้าน <laughs> เว้าหยอกเด้อจ้าไอ้แจงอย่าถือสา
มึงเว้าถึกละอีพลอย คนอื่นเขายังหูเลย บักเทาบักเขือเผา
หมู่บ้านนี่มาสองรอบพุ่นก็บ่เห็น
เอา
โทรหาก็บ่ติด
บ่ <laughs> ไปกินปลาตัว
ไปกินทางใด
พ่นอยู่แพร่พ่นน่ะ ม่วนหลายกะจังวะ
เออ
ซ่องไปซ่องมาและ บุ๋มหลอด
เอา
โทรศัพท์ตกน้ำ
มาเว้าเป็นตาเสียดายแท้
นั่นแล้วจ้างคนลงงมหาพันบ่มีไผงมได้จักคน
ป๊าดน้ำมันเลิกกว่านั้นบ่
เออเลิกกันแล้ว
ป๊าดมันเป็นตาเสียดายแท้เครื่องนั้นบ่แม่นสองสามหมื่นพุ่นบ่
เออ อันโทรศัพท์หันข่อยบ่ได้เสียดายเพราะปานใดเด้เกี่ยวข้อง
เอา คันเจ้าบ่เสียดายเจ้าจ้างคนงมเฮ็ดหยัง
ข่อยย่านคลิปหลุดอยู่นี่
แต่เสียดายเนาะว้าย
นี่ล่ะมองมันอันตรายแห้งเจ้ข้อง
เอา
อยู่ในหันไม่ได้คลิปล้วนๆเลย คลิปเด็ดซ้ำ
โอ้ย
เขางมบ่ได้กัดีแล้ว แต่ว่าย่านพวกหาปลาน่ะนะเขาเก่ง
เออ
จะเขาไปมุดพ่อน่ะนะ
โอ้ยจิมันเป็นตาสั่งเนาะแล้วว่าเป็นห่วงโทรศัพท์ผันห่วงคลิปหลุด
น่าสิปลอดภัยละกู
มั่นแล้ว
ยังบ่ทันมัน
โอ้ยบ่หาสิเว้ยโซกันเรื่องละครบ่โดนี่
กำลังมวนได้ป่าสมิงไพ่น่ะ
มันสิมันอีหยังอีกุหลาบนั่นเขาราคากันแตะโดนแล้ว
เอา
สู้เราบ่ฮู้จักหยังเนาะมีแต่มันสิหอบผ้าแล้วน้ำก้นเขาเท่านั้นตัว
เอ้าเขาเพิ่งมั่นกันเขาจะฆ่ากันทำไมพ่อ
ฮะเอา
เขาออกจะรักกันฆ่ากันทำไม
เว้ย
มันว่ามันฆ่ากันแบบนั้นอันเมียนกันนั่นไหมสองคนนั่นน่ะ
เมี้ยนยังไงพ่อไม่เข้าใจ
เมียนก็ทำความสะอาดหั่นนะ <laughs> นี่นี่แหม่
โอ้ยเปล่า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 มึงอธิบายให้มันฟังเนี่ยจะกูเสียบอกจังไหนเว้ยสรุปแล้วก็คือเขาฆ่ากันแล้วระดับนี้เนี่ยบ่เหลือดอกอีกุหลาบนั่นระวังให้ดีโลดมันมักไปเบิดจังน้อยบักถึกเสือกัดนี่ก็มักฆ่ามันอีกคนตัว
โอ้น่าสงสารกุหลาบนะพ่ออยู่ดีๆจะมีคนมาตามฆ่าทั้งสองคนเลยเหรออีกคนนึงก็คู่มั่นขนาดจะมั่นกันแล้วก็ยังมาประทุษร้ายกันอีก
ประทุษร้ายนั่นล่ะมันจะมีแฮง